โอเค
เอาไปเนาะอ่ะ
มารีญาคะวันนี้เป็น brand ambassador LG ค่ะเป็นไงบ้าง
ร่วมงาน แอลจีวันนี้ครับบรรยากาศ
ค่ะ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยค่ะ แบรนด์ LG ก็น่าจะเป็นแบรนด์ที่หลายๆคนน่าจะรู้จักตั้งแต่เด็กเนาะทั้งเรียเองเลยก็ที่ครอบทั้งที่บ้านของเรียก็ใช้อุปกรณ์ของ LG ด้วยเอิ่มพอเรียได้คุยกับ LG ปลายปีที่แล้วค่ะเขาก็สนใจเรื่องโครงการเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมที่เรียทำมาก็รู้สึกดีใจมากๆที่เขามาสนใจแล้วก็มาพร้อมสนับสนุนสิ่งเหล่านี้เอ่อแล้วทั้ง vision ของเขากับ vision ของเรียตรงกันเลยค่ะก็เลยคิดว่ามันเป็น collaboration ที่ดีมากแล้วก็ทำให้เรา happy จริงๆ
อย่างวันนี้เปิดตัวมาก็คือเป็นสไตล์เราเลยมีแบบเป็นรักโลกเป็นรูปสัตว์เป็นอะไรอย่างเงี้ย
สไตล์เราหรือเปล่าเอ่อเรียกคือโมเดลค่ะโมเดลใส่อะไรก็ได้ค่ะ
อ่า
แต่ว่าดีใจที่มันเข้ากับธีมที่เราแคร์ใช่ค่ะ
เข้ากับอ่าใช่
ก็มันเป็นเสื้อผ้าที่ทำจากเสื้อผ้าเก่าทำจากเอ่อ
อืม
พี อี ที ขวดเก่าค่ะมาทำเป็นใยใหม่
อ่ะโนอึลแล้วคะวันนี้มาร่วมงาน
เป็นไงบ้าง
ครับผม
เป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นมากครับผมเป็นงานเดี่ยวครั้งที่สองของผมด้วยก็เลยพูดที่รู้สึกว่าว่าแบบดีใจที่แบบว่าได้มาร่วมงานกับ LG ในวันนี้ก็ LG ก็เป็นแบรนด์ดังที่ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วครับผมแล้วก็
มาเจอพี่มารีญาด้วยวันนี้
ใช่ตัวที่สวยแบบออร่าจับมากเจอตั้งแต่เขาแต่งตัวคือแบบโอ้โห
โอ้ ย
ยังยัง
รู้สึกเหมือนกัน
ก็ยินดีด้วยนะครับพี่มาเรีย
ขอบคุณมากเลย เราก็ congratulations to you too.
อย่างอย่างพอรู้ก็เหมือน แอล จี เป็นแบบประเทศเรื่องนี้ เทคโนโลยี การรักโลกอะไรอย่างนี้ครับ
คือพูดในตัวแทนของเด็กยุคใหม่ครับผมมองว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมากๆคือเราต้องเริ่มจากตัวเองเริ่มจากใกล้ตัวของเราเริ่มจากแบบ เอ่อเรียกว่าอะไร ใกล้ตัวเช่นแบบไม่ถุงพลาสติกอย่างที่ผมพูดไปในเวทีนะครับผมประหยัดน้ำประหยัดไฟทำให้โลกเรายังน่าอยู่มากขึ้นก็คือคิดถึงคนอื่นใช่ไหม ครับดีกับ
คือใช่เลยแหละคือเราเราสามารถเริ่มที่ตัวเราได้เอิ่ม อย่างหนึ่งจริงๆที่มี impact มากที่สุดเลยอ่ะที่หลายๆคนแบบเหมือนมองข้ามค่ะ ก็คือการที่เราจะเลือกสิ่งที่อยู่บนจานอาหารของเราค่ะเอิ่มไม่ว่าเราจะทานเป็น plant based มากขึ้น หรือว่าเราอาจจะสมมติว่าเราเป็นคนที่ทานเนื้อสัตว์อะค่ะเราควรที่จะรู้ว่าเนื้อสัตว์สิ่งเนี้ยมันมาจากที่ไหนแหล่งมันคือที่ไหน สวัสดิภาพของสัตว์มันเป็นยังไงค่ะเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมมากๆเลยกับความเป็นอยู่ของมนุษย์เราค่ะ
อย่าง LG ก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่รักสิ่งแวดล้อมเนาะ
ใช่ค่ะ LG เขามี pillar หลักของเขาอันหนึงก็คือ for the planet ค่ะนวัตกรรมต่างๆที่เขาสร้างขึ้นมาเขาก็เอิ่มเหมือนมีเอ่อความคิดเห็นของสิ่งแวดล้อมอยู่ในแต่ละ process ของเขา
อยากให้ฝากหน่อยค่ะทั้งสองคนฝาก LG เนาะ
เริ่มจากมาเรียก่อนก็ได้ครับครับ
อะไร
สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาเครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่ที่บ้านของเรา อย่าลืมนึกถึง LG นะคะ เพราะ LG ก็มีเอ่อเครื่องไฟฟ้าครบสำหรับทุกๆมุมของบ้านของเราค่ะไม่ว่าจะเป็นแอร์ตู้เย็นเนาะเอิ่มเครื่องไฟเอ่อเครื่องดูดฝุ่นเอ่อเครื่องฟอกอากาศทีวีอ่ะเนาะแบบมีมีครบทั้งหมดเลยค่ะ แล้วสิ่งที่เราสามารถเหมือน เอ่อการที่เราจะเป็นผู้ผู้บริโภคแบบชาญฉลาดค่ะเราก็ช่วยกันดูเรื่องฉลากว่าฉลากของเครื่องไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นฉลากเบอร์ห้าหรือเปล่าเบอร์ห้าเป็นเอ่อฉลากที่ประหยัดไฟค่ะแล้วก็มีกี่ดาวสามดาวก็ประหยัดไฟมากที่สุดค่ะ
อ่ะโนอึลฝากหน่อยค่ะ
ก็อย่างที่พี่มาริยาพูดเลยก็คือเรา เลือกให้ฉลาดเนาะเราสามารถเราเลือกได้ว่าเรา ถ้านึกถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าก็อยากฝาก แอล จี ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็รักโลกไปด้วยกัน
โอเคขอบคุณมารีญาขอบคุณโนอึลครับเอาที่เสิร์ฟหน่อยนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พี่ขอภาพนิ่งก่อนเลยมารีญาครับ โอเค โอเคครับขอบคุณเลย
อ๋อ
เดี๋ยว